บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ สมิงพระรามอาสา ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูยีนอีกแล้ว วันนี้ครูยีนนะคะจะพานักเรียนค่ะไป ฟังเรื่องวรรณคดีที่น่าสนใจเรื่อง คือเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาค่ะ เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นตอนสืบเนื่องกันมาหลายๆตอนนะคะ เรียงร้อยต่อกัน แต่ว่าในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ ตอนที่เด็กๆจะได้เรียนกัน สมิงพระรามอาสา ใครคือสมิงพระรามนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ผู้แต่งค่ะ อันดับแรกเลยต้องมาทำความรู้จักกับผู้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้ก่อนนะคะ ผู้แต่งก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนค่ะคำว่าเจ้าพระยาพระคลังนะคะ คือตำแหน่งที่ท่านเนี่ยรับราชการอยู่ในพระบรมราชวังนะคะ ส่วนหนเป็นชื่อนามจริงๆของท่านเนาะส่วนลักษณะคำประพันธ์ค่ะ เป็นร้อยแก้วค่ะคำว่าร้อยแก้วก็คือความเรียงเหมือนที่ว่าเขาไม่ได้แต่งเป็นกาบเป็นกลอนนะคะ แต่จะแต่งเป็นความเรียงเหมือนที่เวลาเราอ่านหนังสือในปัจจุบันนี้เนาะ ที่มาของเรื่องค่ะ เรื่องราชาธิราชนะคะ มีที่มาจากพงศาวดารของมอญค่ะ เจ้าพระยาพระคลังได้รับพระบรมราชโองการนะคะ ให้เรียบเรียงขึ้นเนาะ จุดมุ่งหมายในการแต่งกันบ้างดีกว่าค่ะ เพื่อบำรุงสติปัญญาแก่ผู้อ่านนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังในสมัยก่อนนะคะ ยังมีการนิยมนำ ตอนสมิงพระรามอาสา แล้วก็ราชาธิราชตอนอื่นๆนะคะนำไปแสดงเป็นละครพันทางด้วยเนาะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูสาระสำคัญจากเรื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องราชาธิราชนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ตอนดังนี้ค่ะ คือตอนที่ 1 กล่าวถึงการสร้างบ้านสร้างเมืองนะคะมอตมะ และพระบรมกษัตริย์ของมอญก็คือมักกะโทนะคะ เด็กๆหลายคนเคยเรียนกันแล้วนะคะ ตอนชั้นประถมศึกษาเนาะ มักกะโทคือบรรพบุรุษนะคะของพระเจ้าราชาธิราชที่ได้เดินทางค่ะ จากเมืองมอตมะ มาค้าขายที่เมืองสุโขทัย แล้วก็ได้เข้ารับราชการรับใช้พระเจ้ากรุงสุโขทัย ต่อมานะคะได้พาพระธิดาพระเจ้ากรุงสุโขทัยหนีมาตั้งต้นค่ะ เป็นเจ้าเมืองมอตมะ แล้วได้ขอประทานนามจากพระเจ้ากรุงสุโขทัย ซึ่งได้ประทานนามให้ว่าพระเจ้าฟ้ารั่วเนาะ ส่วนตอนที่2ค่ะ กล่าวถึงสงครามระหว่างพระเจ้าราชาธิราช เดิมมีชื่อว่าพระยาน้อยนะคะ ก็คือเป็นชื่อของพระเจ้าราชาธิราชนั่นเองค่ะ กษัตริย์ฝ่ายมอญกับพระเจ้าฝรั่งมังค้องค่ะ หรือพระเจ้ามนเทียนทองนั่นเองเนาะ กษัตริย์ฝ่ายพม่า การสงครามนะคะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างนี้ไปเรื่อยๆกินระยะเวลาหลายปีค่ะแสดงฝีมือความสามารถและลักษณะเด่นองอาจกล้าหาญของแม่ทัพในกองทั้งสองฝ่ายนะคะเช่นสมิงนครอินทร์สมิงพระรามซึ่งเป็นทหารเอกของฝ่ายมอญค่ะ คำว่าสมิงนะคะก็คือเป็นเหมือนเป็นชื่อตำแหน่งเนาะตำแหน่งทหารยศสูงๆนะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาชื่อของทหารคนนั้นจริงๆนะคะไปใส่ไว้คำหลังคำว่าสมิงก็อย่างเช่นสมิงนครอินทร์สมิงพระรามเป็นต้นนะคะ ตอนที่3ค่ะกล่าวถึงเหตุการณ์ภายหลังที่พระเจ้าราชาธิราชนะคะ กับพระเจ้าฝรั่งมังค้องสิ้นพระชนไปแล้วค่ะกษัตริย์รุ่นต่อมาก็ยังสู้รบกันหลายชั่วอายุคนเลยค่ะตอนจบเนี่ยเขากล่าวว่าภิกษุมอญซึ่งเป็นพระโอรสบุญธรรมของตะละมางนะคะพญาท้าวกษัตริย์ฝ่ายมอญได้รับมอบราชสมบัติค่ะแล้วได้พระธิดาพระเจ้าเชียงใหม่เป็นมเหสีปกครองบ้านเมืองเป็นสุขสืบมาก็คือจบสงครามอยู่แค่นั้นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาฟังเรื่องย่อตอนสมิงพระรามอาสากันบ้างดีกว่า พระเจ้ากรุงจีนค่ะเริ่มด้วยกล่าวถึงพระเจ้ากรุงจีนเนาะมีทหารฝีมือเอกคนหนึ่งค่ะเขามีชื่อว่ากามณีซึ่งกามณีนะคะเขามีความโดดเด่นในการต่อสู้ชนิดหนึ่ง คือการขี่ม้าแทงทวนนะคะลักษณะของทวนคือมีลักษณะคล้ายหอกแต่แหลมแล้วก็เบากว่าคือขี่ม้าแล้วก็เหมือนแทงทวนไปด้วยนะคะเก่งมากๆเลยยากที่จะหาใครเนี่ยมาเทียบฝีมือของเขาได้จนได้ชื่อว่าเขานี้ไม่ใช่มนุษย์ค่ะเหมือนกับเทวดาก็ไม่มีผิดเลยทีนี้นะคะพระเจ้ากรุงจีนเนี่ยต้องการที่จะหาทหารเนี่ยฝีมือดีคนอื่นๆจากเมืองอื่นค่ะมาสู้รบกันกับกามณีทหารของเขานะคะเสนาบดีจึงกราบทูลว่าเมืองที่น่าจะมีทหารฝีมือดีสามารถขี่ม้าแทงทวนได้และสู้กับกามณีได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเมืองหงสาวดีและเมืองรัตนปุระอังวะนะคะสองเมืองนี้ ทีนี้พระเจ้ากรุงจีนได้ฟังจากเสนามาตย์ทูลดังนั้นพระองค์ก็เลยเกิดความสนใจค่ะเลยส่งจดหมายนะคะไปยังกรุงอังวะค่ะพระเจ้ากรุงจีนนะคะจัดทัพยกมาค่ะตั้งมั่นอยู่ที่นอกกำแพงเมืองแต่เขาสั่งทหารของท่านเนี่ยว่าห้ามทำร้ายชาวบ้านชาวเมืองนะและให้ส่งพระราชสาสน์นะคะพร้อมกับแพรลายมังกร100 ม้วนค่ะและแพรลายทอง100 ม้วนเป็นเครื่องบรรณาการนะคะไป ให้ขุนนางเนี่ยชื่อโจเปียวคือขุนนางของเขานะคะนำจดหมายแล้วก็นำของบรรณาการเหล่านี้ไปถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้องค่ะเพื่อให้ออกมาถวายบังคมแล้วก็อยู่ในอำนาจของพระองค์ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะสิ่งที่พระเจ้ากรุงจีนต้องการค่ะคือต้องการให้ประลอง ฝีมือการแทงทวนกับกามณีนะคะถ้าฝ่ายพม่าแพ้พระเจ้ากรุงจีนตั้งข้อแม้ว่าถ้าฝ่ายพม่าแพ้จะต้องยกเมืองให้พระเจ้ากรุงจีนค่ะแต่ถ้าฝ่ายพระองค์แพ้นะคะพระองค์ก็จะยกทัพกลับเมืองไปเองเนาะราษฎรพม่าเนี่ยจะไม่ได้รับความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่ใช่การสงครามที่จะว่าฆ่าฟันเกณฑ์ไพร่พลออกไปรบราฆ่าฟันกันทั้งเมืองแต่เป็นการประลองตัวต่อตัวระหว่างทหารของฝั่งหงสาวดีนะคะแล้วก็ทหารของฝั่งพระเจ้ากรุงจีนก็คือกามณีนั่นเองเนาะ จากนั้นนะคะก็ได้ส่งทีนี้เนี่ยพอพระเจ้าฝรั่งมังคองนะคะได้รับพระราชสารก็เลยได้ส่งสารตอบกลับไปขอเวลา7วันค่ะแล้วได้ปรึกษากับเสนาบดีว่าประกาศหาผู้ที่มาสู้รบกับกามณีแต่ว่าหาเท่าไหร่ค่ะก็ไม่มีใครนะคะที่มีฝีมือดีพอที่จะต่อสู้กับกามณีได้ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่คุยกันค่ะโดยเรื่องนี้ได้ยินไปถึงสมิงพระรามค่ะสมิงพระรามนะคะเขาไม่ใช่ทหารที่อยู่ที่นี่นะคะแต่ว่าหลังจากสงครามค่ะสมิงพระรามนะคะถูกทหารพม่าเนี่ยจับมาเป็นเฉลยที่กรุงอังวะค่ะเมื่อครั้งทำสงครามเพราะช้างที่สมิงพระรามเนี่ยระหว่างต่อสู้กันช้างของสมิงพระรามเกิดถอยหลังแล้วขาเนี่ยไปตกขาข้างนึงเนี่ยตกลงไปในหลุมโคลนค่ะทำให้สมิงพระรามพลาดท่าเสียทีก็เลยถูกจับมาเป็นเฉลยศึกตรงนี้เนาะสมิงพระรามค่ะพอได้ยินดังนั้นได้ยินคนที่เป็นคนคุมนักโทษนะคะคุยกันว่าจะมีการประลองแต่ว่ายังหาคนอาสาทหารฝีมือดีไปสู้รบไม่ได้เนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจค่ะจะออกอาสาจะอาสาไปรบแทนค่ะเพราะว่าเขาคำนึงถึงเหตุการณ์ในอนาคตว่าถ้าหากไม่มีผู้ใดอาสาจะมีผลทำให้พม่าเนี่ยต้องพ่ายแพ้แน่นอนและต่อไปค่ะเมืองหงสาวดีของตนนะคะก็จะถูกรุกรานเช่นกันค่ะ ตอนต่อไปนะคะคือตอนที่สมิงพระรามเลือกม้าศึกค่ะตอนที่สมิงพระรามทูลพระเจ้าฝรั่งมังคองว่าตนนี่แหละอาสาจะออกไปรบเองฝ่ายพระเจ้าฝรั่งมังคองนะคะก็เคยมีความยินดีนะคะก็จึงตรัสอนุญาตให้สมิงพระรามเนี่ยเลือกม้าแข่งค่ะพระองค์ก็เอาม้ากำลังดีฝีมือดีนะคะที่อยู่ในรั้ววังเนี่ยมาให้สมิงพระรามเลือกค่ะแต่เลือกเท่าไหร่เนี่ยสมิงพระรามก็บอกว่าไม่ถูกใจสักทีจนในที่สุดค่ะสมิงพระรามก็ไปเลือกได้ม้าเฉลยศักดิ์ค่ะคำว่าม้าเฉลยศักดิ์หมายถึงม้าของชาวบ้านนะคะที่ไม่ได้เอามาเลี้ยงในวังเนาะเป็นม้าเลี้ยงของชาวบ้านค่ะเป็นกำลังดีฝีมือดีตัวหนึ่งแล้วสมิงพระรามเนี่ยก็ถูกใจมากเลยก็เลยนำมาเป็นม้าที่จะใช้ในการประลองกับกามณีนั่นเองนอกจากนี้นะคะสมิงพระรามยังได้ทูลขอเหล็กกับตะกรวยนะคะใบหนึ่งค่ะเพื่อมาตัดศีรษะกามณีแล้วจะได้รับเอาศีรษะของกามณีนะคะไม่ให้ตกลงบนพื้นดินเพื่อจะได้นำศีรษะของกามณีนั้นเนี่ยมาถวายพระเจ้าฝรั่งมังคองนั่นเองค่ะ เมื่อถึงวันนัดหมายต่อสู้นะคะการแต่งกายของกามณีคือเป็นการสวมชุดเกราะค่ะโดยที่สมิงพระรามนะคะไม่เห็นช่องว่างในการที่จะใช้ ทวนนะคะแทงตรงไหนเลยดังนั้นสมิงพระรามก็คือใช้ปัญญาค่ะคิดอุบายโดยเชิญค่ะเชิญกามณีบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยต้องมารำก่อนนะเป็นการไหว้ครูก่อนผลัดกันรำแล้วก็รำตามค่ะฝ่ายหนึ่งรำก่อนฝ่ายหนึ่งรำตามผลัดกันอยู่อย่างนี้นะคะโดยเพลงที่สมิงพระรามใช้รำแทงทวนนะคะประกอบไปด้วยเพลงโคมเกวียนและเพลงผ่าหมากนั่นเองค่ะสองเพลงนี้นะคะสมิงพระรามค่ะรำนำในท่าต่างๆทำให้สมิงพระรามเนี่ยเห็นช่องว่างใต้รักแร้ทั้งสองข้างแล้วก็ตรงเกราะ ตรงที่ท้ายทอยนะคะตรงหมวกเนี่ยเปิดออกทำให้เขาเห็นช่องว่างค่ะที่จะสังหารกามณีนั่นเอง เมื่อต่อสู้กันหลายสิบเพลงค่ะทั้งสองคนฝีมือดีไม่แพ้กันเลยก็เลยไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะสักทีสุดท้ายค่ะสมิงพระรามใช้ปัญญาใช้เล่ห์กลอุบายโดยที่จะ ขับทำทีเป็นตัวเองเนี่ยเสียทีแล้วก็ขับม้าหนีค่ะกามณีนะคะหลงกลอุบายนั้นจึงขับม้าไล่ตามค่ะและสุดท้ายนะคะ กามณีเสียทีหลงอุบายของสมิงพระรามสมิงพระรามจึงได้ทีตัดศีรษะของกามณีมาถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้องทำให้การสู้รบประลองครั้งนี้นะคะฝ่ายสมิงพระรามเป็นผู้ชนะค่ะ พระเจ้ากรุงจีนนะคะก็เสด็จนำทัพเนี่ยกลับตามสัญญายกทัพกลับเมืองไปตามสัญญาที่ให้ไว้ส่วนพระเจ้าฝรั่งมังค้องค่ะได้แต่งตั้งสมิงพระรามนะคะเป็นพระมหาอุปราชซึ่งหมายความว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปค่ะหลังจากที่พระเจ้าฝรั่งมังค้องสวรรคตหรือสละราชสมบัตินั่นเองนอกจากนี้นะคะพระเจ้าฝรั่งมังค้องเนี่ยได้ประทานพระธิดาให้เป็นมเหสีของสมิงพระรามอีกด้วยนะคะตอนแรกเนี่ย คือสมิงพระรามนี่ไม่ยอมนะคะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าพระองค์เนี่ยต้องการที่จะรักษาคำพูดที่พระองค์เคยพูดไว้ก็คือกษัตริย์นะคะตรัสแล้วไม่คืนคำเพราะฉะนั้นพระองค์ทำตามคำที่พระองค์พูดไว้แก่สมิงพระรามสมิงพระรามค่ะจึงทูลขอพระเจ้าฝรั่งมังค้องอยู่2ประการก็คือประการแรกนะคะห้ามใครก็ตามเรียกตนว่าเฉลยค่ะเพราะการถูกเรียกว่าเฉลยนะคะเป็นการดูถูกเหยียดหยามเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่พลเมืองของประเทศนั้นหรือแผ่นดินที่เขาอยู่และไม่ถูกนับถือว่าเป็นคนนะคะและหากมีใครเรียกเขาว่าเฉลยหลุดปากเรียกก็ตามนะคะ เขาเนี่ยจะหนีกลับเมืองหงสาวดีเมืองของเขาทันทีและข้อที่2ค่ะหากมีสงครามกับพระเจ้าราชาธิราชผู้ที่เป็นกษัตริย์นะคะครองเมืองหงสาวดีนะคะเขาจะไม่ขอสู้รบด้วยเพราะว่าไม่อยากสู้รบกับบ้านเมืองของตัวเองแต่ถ้าเป็นบ้านเมืองอื่นนะคะจะอาสาสู้จนตัวตายเนาะพระเจ้าฝรั่งมังค้องรับปากแล้วก็ประกาศออกไปว่าใครเรียกสมิงพระรามว่าเฉลยจะประหารทั้งโคตรนะคะคือประหารทั้งครอบครัวเลยนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะพระราชธิดานะคะที่เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าฝรั่งมังค้องที่เขานี่ประทานให้แต่งงานกับสมิงพระรามเกิดตั้งครรภ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกชายค่ะวันหนึ่งนะคะพระราชกุมารหรือลูกชายของเขานี่ยืนยุดพระอังสาหรือพระอังสะก็คือบ่านะคะพระเจ้ามนของพระเจ้ามนเทียนทองหรือพระเจ้าฝรั่งมังคองนั่นเองเมื่อพระเจ้ามนเทียนทองเห็นดังนั้นค่ะจึงพลั้งปากพูดออกไปเหมือนพูดเล่นๆนะคะว่าลูกอ้ายเฉลยนี่กล้าหาญนักนะคะแต่ทว่าสมิงพรามเนี่ยมาได้ยินพอดีได้ยินดังนั้นก็เลยเกิดความน้อยใจค่ะว่าพระองค์เนี่ยสัญญาไว้เองนะว่าจะไม่เรียกนะคะจะไม่ให้ใครเรียกแต่พระองค์เนี่ยกลับเรียกตนว่าเฉลยเสียเองค่ะเขาน้อยใจจึงได้ควบม้าหนีกลับไปยังเมืองมอญค่ะ สมิงพระรามนะคะได้ขอฝากพระธิดากับพระราชกุมารนะคะให้พระเจ้ามนเทียนทองดูแลฝ่ายสมิงพระรามเมื่อเดินทางมาถึงกรุงหงสาวดีชาวเมืองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้เจอสมิงพระรามอีกครั้งพากันต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยจากนั้นก็เข้ามากราบทูลเรื่องต่างๆให้พระเจ้าราชาธิราชทรงทราบค่ะจบตอนอยู่แค่นี้นะคะตอนสมิงพระรามอาสาคือตอนที่เขาอาสาออกไปรบจนถึงเขาหนีกลับเมืองหงสาวดีนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อคิดที่ได้จากเรื่องดีกว่านะคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องก็คือหนึ่งเลยคนดีมีความสามารถค่ะแม้จะอยู่ในเมืองของศัตรูอย่างเช่นในกรณีของสมิงพระรามค่ะอยู่ในต่างบ้านต่างเมืองนะคะแต่ก็ยังมีคนเชิดชูได้เสมอถ้าเกิดว่าเขานี่เป็นคนมีฝีมือเนาะ และ2ค่ะผู้ที่เป็นกษัตริย์นะคะย่อมถือความสัตย์เป็นสิ่งประเสริฐที่สุดคำว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะคะก็คือพูดไว้อย่างไรนะคะก็ต้องรักษาคำพูดอย่างนั้นอย่างเช่นในกรณีของพระเจ้ากรุงจีนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าตนแพ้จะยกทัพกลับไปนะคะท่านก็ยกกลับไปจริงๆและในกรณีของพระเจ้าฝรั่งมังคองนะคะที่ท่านรับปากไว้ ว่าจะไม่ให้ใครเรียกว่าเฉลยเรียกสมิงพระรามว่าเฉลยนะคะแล้วก็ประทานของต่างๆให้ท่านก็รับทำรักษาคำพูดตามที่ท่านพูดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายอย่างเช่น ในกรณีของกามณีนั่นเองค่ะที่หลงอุบายของสมิงพระรามค่ะรำตามนะคะก็เลยถูกฆ่าตายเนาะ และผู้ที่ทำกิจโดยอาศัยปฏิภาณไหวพริบแล้วก็ความสามารถเฉพาะตนนะคะจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในกรณีของสมิงพระรามค่ะที่ว่าตอนที่เขาประลองกับกามณีเนี่ยเขาทั้งสองคนนะคะมีฝีมือที่เก่งไม่แพ้กันเลยเพราะฉะนั้นค่ะสมิงพระรามจึงใช้ปัญญาใช้กลอุบายนะคะเอาชนะได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะบ้านเมืองที่ประกอบไปด้วยกษัตริย์ที่อยู่ในความซื่อสัตย์ค่ะความสัตย์เสนาอำมาตย์มีความสามัคคีเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาแล้วก็ทหารที่มีความสามารถในการรบนะคะจัดเป็นบ้านเมืองที่มีความสมบูรณ์พร้อมมีความแข็งแกร่งค่ะเป็นที่เกรงขามของประเทศทั่วไปแล้วก็จะสามารถดำรงเอกราชไว้ตราบนานเท่านานค่ะ ต่อไปเรามาดูคุณค่าจากเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะคุณค่าจากราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาเป็นมีเรื่องอะไรบ้างมาดูกันเลยเนาะ อันดับแรกค่ะคุณค่าทางวรรณศิลป์ก็คือคุณค่าทางด้านภาษานั่นเองค่ะหนังสือเรื่องนี้นะคะมีผู้นิพนธ์หลายท่านค่ะแต่มีการเรียบเรียงถ้อยคำทำนองเป็นร้อยแก้วได้ดีแล้วก็มีการวางลำดับเรื่องการใช้ถ้อยคำนะคะมีการใช้โวหารสูงก็คือเปรียบเทียบแล้วมีความลึกซึ้งกินใจเข้าใจง่ายแม้จะใช้ประโยคยาวแต่ก็เป็นถ้อยคำภาษาที่สละสลวยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยก็คือ 1. การใช้สำนวนเปรียบเทียบที่คมคายตัวอย่างที่ครูยกมานะคะคือตัวอย่างจริงๆที่ปรากฏในความเรียงร้อยแก้วจากหนังสือจริงๆเลยนะคะ พระเจ้ากรุงจีนยกทัพยกมาครั้งนี้อุปมาดังฝนห่าใหญ่ตกลงน้ำท่วมป่าไหลเชี่ยวมาเมื่อวสันตฤดูนั้นหาสิ่งใดมาต้านทานมิได้นะคะในประโยคทั้งหมดเนี่ยนะคะหมายถึงกองทัพของพระเจ้ากรุงจีนมีเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่คือแสดงถึงศักดานุภาพของกองทัพท่านนะคะแล้วก็ไม่มีใครนี่สามารถต้านทานได้คือเขาเปรียบเทียบการยกทัพมาอุปมาเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับฝนห่าใหญ่คำว่าฝนห่าใหญ่คือฝนที่ตกหนักเหมือนพายุเข้าตกลงมาต่อเนื่อง7วัน7คืนแบบนี้นะคะเหมือนกับฝนที่ตกลงมาแล้วท่วมน้ำท่วมป่านะคะคือกองทัพของท่านนี้มีพลเมืองมีทหารนี่เยอะขนาดนั้นเลย ต่อไปค่ะคือการใช้คำคมให้คติเตือนใจค่ะ เรารักสัตว์ยิ่งกว่าทรัพย์ อย่าว่าแต่สมบัติมนุษย์นี้เลยถึงท่านจะเอาทิพยสมบัติของสมเด็จอมรินทร์มายกให้เรานะคะเราก็ไม่ได้ปรารถนาค่ะ หมายถึงคนที่รักษาคำพูดถึงแม้จะนำทรัพย์อันมีค่านี่มาให้แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพูดของตนเนี่ยที่เคย ให้ไว้ได้นั่นเองค่ะคือรักษาเขาเห็นว่าคำสัตย์เนี่ยมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัตินั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องราชาธิราชค่ะเป็นเรื่องเกียรติชนคนมอญนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นว่าพม่าเนี่ยเป็นฝ่ายผิดแล้วก็เป็นฝ่ายที่แพ้สงครามอยู่เสมอค่ะทำให้คนไทยในสมัยนั้นนะคะที่หวาดกลัวศักดานุภาพหวาดกลัวคนพม่าเนี่ยคลายความรู้สึกหวาดกลัวนั้นลงไปค่ะ คุณค่าทางด้านสังคมอันดับแรกนะคะก็คือความเชื่อในเรื่องฤกษ์ยามค่ะเช่นตอนที่พระเจ้ากรุงจีนยกทัพมายังกรุงรัตนบุระอังวะนะคะก็คือตอนที่ยกทัพมาเมืองของพระเจ้าฝรั่งมังค้องหรือพระเจ้ามนเทียนทองนะคะก็ต้องรอให้ถึงฤกษ์งามยามดีก็คือให้ถึงเวลาดีเวลาไหนควรที่จะเคลื่อนทัพออกมาเวลาไหนควรที่จะเคลื่อนทัพเข้าไปตั้งทัพนะคะก็ถึงจะยกทัพมาได้เขาก็เลยมีความเชื่อเรื่องฤกษ์ยามนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะคือขนบธรรมเนียมในการส่งเครื่องบรรณาการค่ะตอนที่กรณีที่พระเจ้ากรุงจีนมาถึงกรุงรัตนบุระอังวะนะคะของพระเจ้ามนเทียนทองเนี่ยก็จะมีการส่งนอกจากส่งพระราชสารเข้าไปแล้วนะคะก็ยังมีการส่งผ้าแพรเข้าไปเป็นของกำนันของบรรณาการถวายแด่พระเจ้าฝรั่งมังคองด้วยนะคะขนบธรรมเนียมในการส่งเครื่องบรรณาการไปเพื่อตอบแทนนะคะเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งประพฤติตามที่ฝ่ายตนร้องขอหรือส่งเครื่องราชบรรณาการไปเพื่อที่จะให้พระเจ้าฝรั่งมังคองเนี่ยอยู่ในอำนาจของตนและออกมาถวายบังคมและต้องการจะดูทหารรำทวนขี่ม้าสู้กันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการรักษาสัจจะของบุคคลที่อยู่ในฐานะกษัตริย์ค่ะเช่นการรักษาคำพูดของพระเจ้ากรุงจีนเมื่อการมณีแพ้ก็เลยต้องยกทัพกลับไปโดยไม่ทำอันตรายแก่ผู้ใดเลยนะคะตามที่ท่านได้พูดไว้ค่ะ ต่อไปคือความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ค่ะเช่นตอนที่สมิงพระรามนะคะแม้จะอาสารบให้พระเจ้าฝรั่งมังค้องค่ะโดยใจจริงแล้วเนี่ยก็ทำเพื่อบ้านเมืองของตนและยังคงจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของตนค่ะในกรณีที่จำได้ไหมคะที่ท่าน สมิงพระรามเนี่ยขอพระเจ้าฝรั่งมังคองไว้2ประการคือห้ามใครเรียกตนว่าเฉลยแล้วก็ ถ้ามีสงครามที่ไหนจะอาสารบจนตัวตายยกเว้นการต่อสู้กับเมืองของตัวเองคือเขาทำไม่ได้นะคะเขารักชาติของเขาค่ะต่อไปคือการบำเหน็จรางวัลให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะข้อนี้ค่ะการบำเหน็จรางวัลเป็นการสร้างกำลังใจและก็ผูกใจคนไว้นะคะดังในตอนที่พระเจ้าฝรั่งมังคองให้เหตุผลต่อสมิงพระรามเมื่อสมิงพระรามไม่ยอมรับพระราชทานบำเหน็จจากการอาสารบก็คือท่านนี้ต้องการยกพระธิดาของท่านให้นะคะแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชตอนแรกเนี่ยสมิงพระรามนะคะเขาไม่ยอมรับแต่ว่า ท่านพระเจ้าฝรั่งมังคองนี่นะคะเขาต้องการที่จะผูกใจสมิงพระรามไว้เพราะว่าเห็นเป็นคนฝีมือดีได้ช่วยเหลือบ้านเมืองเอาไว้ในยามคับขันค่ะพระองค์ก็เลยพยายามจะผูกใจของสมิงพระรามโดยการประทานสิ่งดังกล่าวไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราเรียนราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาไปแล้วนอกเหนือจากการทำสงครามนะคะจากการประลองกันระหว่างกามณีแล้วก็สมิงพระรามนะคะสิ่งที่เราได้ก็คือข้อคิดหลายอย่างเลยครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในชีวิตนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอกันมาเรียนกันเรื่องอะไรต้องติดตามค่ะวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ